สวัสดีครับผู้ชมชาวแวดวงทุกคนนะฮะกลับมาเจอกับรายการที่ติดตามข่าวสารประจำสัปดาห์เกี่ยวกับแวดวง gaming IT และเน้นหนักไปที่ e-sport กันเช่นเคยอีกครั้งนะครับสัปดาห์นี้ก็มีประเด็นหัวข้อหลายๆอย่างที่เราจะมารายงานข่าวกันซึ่งเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเข้าประเด็นแรกกันเลยดีกว่าครับ สำหรับประเด็นแรกก็ต้องจับตาดูกันให้ดีฮะเพราะว่าการแข่งขัน League of Legends หรือว่า LOL Mid Season Invitational 2024 หรือว่า MSI ทีมแรกที่เข้าไปรอในรอบชิงชนะเลิศก่อนใครนี่ถือว่าเป็นทีมวางอันดับหนึ่งจริงๆสำหรับ Gen G Esport แต่พอไปเล่นในการแข่งขันระดับ International ทีไรมักจะพลาดท่าตกมาตายไปพลาดทีมรองทีมที่ฟอร์มสู้ตัวเองไม่ได้โดยตลอดครับแต่มาการแข่งขัน MSI คราวนี้ก็ต้องยอมรับว่าเฮ้ย Gen G ครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งแรกก็ได้นะที่คว้าแชมป์โดยในรอบ Play-off เนี่ยนะฮะ Gen G มีผลงานยอดเยี่ยมมาโดยตลอดครับชนะ Fnatic นี่ 3-0 แล้วมาสูสีหน่อยกับ Top Esport ครับเฉือนไปได้ 3-2 ครับแล้วมาเจอกับทีม seed 1หรือว่าทีมแชมป์ของลีกจีนอย่าง Bilibili Gaming ก็ผลักให้ Bilibili Gaming ร่วงลงไปเล่นสายล่างด้วยสกอร์ 3-1 คราวนี้ต้องยอมรับเลยครับว่า Gen G มาไกลที่สุดแล้วในระดับ International มาถึงอีกทีมหนึ่งฮะก็คือ Bilibili Gaming หรือว่า BLG นี่นะฮะผลงานที่ผ่านมาชนะทั้ง PSG ครับชนะทั้ง T1 นะไปพลาดท่าอย่างที่บอกแพ้แค่ Gen G เท่านั้นเองร่วงลงไปสู่รอบรองชนะเลิศสายล่างฮะแต่อีกทีมหนึ่งที่น่าจับตามองสุดๆเลยคงหนีไม่พ้นทีมแชมป์โลกครั้งล่าสุดอย่าง T1 การแข่งขัน Play-off รอบแรกชนะ G2 แบบฉิวเฉียด 3-2 ฮะโดน Bilibili Gaming ตบลงมาร่วงไปเล่นสายล่างก็เอาชนะ Liquid ไปได้ 3-1 ก่อนที่เกมล่าสุดพวกเขาจะปราบ G2 ไปแบบขาดลอยทีเดียวฮะ 3-0 เรียกได้ว่าฟอร์มกลับมาดีในช่วงท้ายๆแล้วล่ะและระหว่างที่รายการนี้กำลังรออัปเดตลงสู่โลกออนไลน์ครับผลปรากฏว่าเราได้ผู้เข้าชิงชนะเลิศทัวร์ MSI 2024 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพราะว่าในคู่ระหว่าง BLG เจ้าถิ่นนะฮะเจอกับ T1 เล่นกัน 5 เกมเต็มๆครับผลปรากฏว่า BLG เฉือนเอาชนะ T1 ไปได้ 3-2 นะก็ต้องเสียใจกับแฟนๆ T1 ด้วยนะครับเพราะว่าสุดท้ายเป็น 2 ทีมจาก 2 ลีกใหญ่ครับคือ Gen G Esport แชมป์ลีก LCK เกาหลีใต้ปะทะกับทีม BLG แชมป์ LPL จากประเทศจีนนั่นเองนะฮะวันนี้แล้วนะรอบชิงชนะเลิศและก็อย่าลืมฮะตอนนี้ MSI มีภาคไทยแบบครบทุกแมตช์แล้วนะโดยเฉพาะช่วงท้ายๆเนี่ยรับรองว่ามีให้ดูกันแน่นอนครับก็ฝากทุกคนด้วยนะฮะ MSI ใกล้จะจบการแข่งขันแล้วครับ จากการแข่งขัน MSI ครับไปดูเรื่องเกี่ยวกับการแข่งขัน Valorant กันหน่อยดีกว่าใกล้จะเข้าไปเล่นในการแข่งขัน Valorant Master เซี่ยงไฮ้แล้วเนาะแต่เรื่องนั้นเดี๋ยวถ้าใกล้ๆการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ที่จีนเราค่อยมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งดีกว่าเพราะว่าใกล้ช่วงเวลานั้นแวดวงจัดเตรียมเซอร์ไพรส์เอาไว้ให้ทุกคนแล้วล่ะ มาดูเรื่องที่หลายๆคนมองข้ามกันเลยดีกว่าฮะนั่นก็คือเรื่องของพันธสัญญา อย่าพูดซะ
นี่คุยกับใครเนี่ย
นี่นะฮะรายชื่อของผู้เล่นที่ใกล้จะหมดสัญญาเริ่มต้นจากทีมขวัญใจชาวไทยอย่าง Paper Rex หรือว่า PRX ครับตอนนี้มี2คนครับที่กำลังจะหมดสัญญานั่นก็คือโค้ชอเล็กและอีกคนหนึ่งก็คือจิงครับแต่ก็ไม่ต้องกังวลไปนะฮะเพราะก็มีรายงานอีกอันหนึ่งเหมือนกันบอกว่าทีมได้คุยข้อตกลงต่างๆนานากับจิงเป็นที่เรียบร้อยและก็จะต่อสัญญาไปอีก2ปีส่วนโค้ชอเล็กหรือว่าพี่อเล็กจอมทุบโต๊ะของเราเนี่ยนะฮะแน่นอนไม่มีเหตุผลเลยครับที่ Paper Rex จะไม่ต่อสัญญากับพี่เล็กใช่ไหมฮะข้ามมาดูอีกทีมหนึ่งฮะร่วมแปซิฟิกก็คือ Gen G Sport มีผู้เล่นอย่าง Texture Munchkin Lakia Meteor และก็โค้ชโซโล่เนี่ยนะฮะกำลังจะหมดสัญญาแต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับและ Gen G ตอนนี้ก็ผลงานดีซะเหลือเกินครับไม่มีเหตุผลเลยที่ผู้เล่นจะต้องเปลี่ยนแปลงสังกัดของตัวเองใช่ไหมครับแต่อีกทีมหนึ่งก็อยู่ใน position คล้ายๆ Gen G เหมือนกันนั่นก็คือทีม Sentinel ครับทีมที่หลายๆคนให้ฉายาว่าหลอกเด็กนี่แหละ
อย่าพูดคำนี้กับกูแบบนี้นะ
Sentinel ไม่ได้มีเหตุผลอะไรเลยครับที่จะต้องเปลี่ยนแปลงผู้เล่นแม้ผู้เล่นอย่างเซเคนซาซี่เทนส์และก็โค้ชคัพแลนเนี่ยกำลังจะหมดสัญญากับทีมมีอยู่ตัวเดียวครับอย่างแพนคาด้าเท่านั้นเองที่อาจจะปล่อยให้หมดสัญญาแบบฟรีๆอีกทีมหนึ่งที่ต้องจับตามองให้ดีฮะนั่นก็คือ T1 เพราะว่ามีตัวหลักๆหลายคนที่จะหมดสัญญาไม่ว่าจะเป็นซายา player duelist คนเก่งของทีมครับคาเปครับแล้วก็อีกคนหนึ่งคือเอ็กคูเรตครับพี่ชายของเจสันฟอร์สเคนก็กำลังจะหมดสัญญาโค้ชออตัมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่สำคัญและก็กำลังจะหมดสัญญาก็ 50-50 ฮะแต่มีโอกาสที่จะต่อสัญญาอยู่พอสมควรสำหรับ 4 คนนี้เพราะว่าผลงานโดดเด่นเหลือเกินหักปากกาเซียนได้เข้าไปเล่นในการแข่งขันมาสเตอร์เซี่ยงไฮ้เงื่อนไขไม่กี่อย่างฮะที่จะทำให้เกิดการย้ายทีมของ 4 คนนี้ก็คือมีสังกัดที่ดีกว่ามาทาบทามส่วนอีกทีมหนึ่งอันนี้เรามั่นใจว่าโอกาสไปแน่ๆก็คือทีม EG ฮะอดีตแชมป์โลกปี 2023 ที่ทีมแตกรอบหนึ่งละผู้เล่นเหลือแค่จอเกโมนะที่ยังอยู่กับสังกัดนอกนั้นเขาก็ไม่ต่อสัญญาครับย้ายไปหมดสัญญาบ้างนู่นนี่นั่นไปอยู่ทีมอื่นครับแต่เรื่องของหลังบ้านใครที่ติดตามข่าวจะรู้ครับว่าสปอนเซอร์เขาไม่สนับสนุนต่อคนที่เป็นเจ้าของทีมก็ไม่อยากทำต่อแล้วมีเพียงกฎกติกาบางอย่างของ Riot เท่านั้นเองที่เหนี่ยวรั้งให้ EG ยังต้องทำทีม Valorant ต่อแต่ทีนี้คงต้องไปจริงๆแล้วล่ะเพราะรู้สึกว่าทีม EG น่าจะแตกอีกรอบครับ แปลกๆแต่อีกรอบ ยกเว้นมีเงื่อนไขอีกอย่างหนึ่งคือมีคนที่รวยมากๆนะมหาเศรษฐีมาเทคโอเวอร์แล้วก็ซื้อหุ้นอะไรทำนองนี้และอัดฉีดเงินเข้ามาหล่อเลี้ยง EG ใหม่อันนี้เป็นไปได้ครับที่ทีมจะคงสภาพของตัวเองไว้ฮะสุดท้ายผู้เล่นไทยอีกหนึ่งคนครับนั่นก็คือเจ้าปั้นปฏิภาณครับที่รักษาอาการบาดเจ็บจนไม่ได้ลงเล่นให้ทีม Talon Esports และรู้สึกว่าทีม Talon โฉมใหม่เนี่ยนะฮะกำลังเข้าขากันด้วยอาจจะกลายเป็นว่าเจ้าปั้นเนี่ยอาจจะเป็นส่วนเกินของสังกัดหรือเปล่าฮะก็มีโอกาสครับที่ทีมอาจจะไม่ได้ต่อสัญญากับเจ้าปั้นฮะกับโค้ชบอยอีกคนหนึ่งนะชาวสหรัฐก็อาจจะสิ้นสุดเส้นทางกับ Talon เท่านี้ฮะ ตอนนี้มีรายงานจากหลายแหล่งนะบอกว่ามันจะมีแพลตฟอร์มน้องใหม่นะเข้ามาเจาะตลาดสตรีมเมอร์ไทยแพลตฟอร์มดังกล่าวมีชื่อว่า Soop ครับหรือว่า SOOP ฮะหลายๆคนพูดชื่อ Soop ก็งงฮะไม่รู้ว่าเป็นแพลตฟอร์มอะไรแต่ถ้าบอกว่านี่คือแพลตฟอร์มที่เป็นเจ้าเดียวกับ Africa TV ละฮะที่ rebrand ตัวเองใหม่เป็น Soop ครับเพราะอะไรฮะเพราะอยากจะขยายความยิ่งใหญ่ของแพลตฟอร์มฮะแต่ล่าสุดครับน่าสนใจเลยคือพี่ปุ้ยฟีฟ่าท้าเกรียนใน live stream พี่ปุ้ยประกาศเลยว่าไม่ต้องไป Subscribe เสียเงินติดตาม Twitch ของเขาแล้วเพราะว่าตอนนี้มีการเจรจาสัญญาคืบหน้ากันไปมากรอแค่ประกาศผลเท่านั้นเองฮะว่าเปิดตัวตอนไหนพี่ปุ้ยไปตอนนั้นนะและไม่ใช่แค่พี่ปุ้ยครับหลายๆคนก็ดูเหมือนว่าจะย้ายไปแพลตฟอร์มตัวที่น่าสนใจตัวนี้เช่นกันยกตัวอย่างคนหนึ่งที่บอกว่ามาครับนะอันนี้เราไม่รู้ฮะเราเห็นหลักฐานที่พี่แกมาคอมเมนต์ในโซเชียลมีเดียช่องแวดวงก็คือพี่แบงค์ไซเบอร์แคลชเชอร์สตรีมเมอร์ที่พากย์สด Dota 2อันดับต้นๆของไทยก็บอกว่ามาเหมือนกันนะนอกจากนี้ฮะก็ยังมีพี่เอ๋ยไวเปอร์เดมอนนะฮะก็ไม่รู้ยังไงใส่เป็นเสื้อครับโชว์โลโก้ Soop ซะเลยฮะอีกคนหนึ่งไม่พูดอะไรครับอาจจะไม่ไปก็ได้ใส่เสื้อโชว์เฉยๆก็คือซูเปอร์บัสนั่นเอง ไปดูเรื่องเกมแนว single player ที่กำลังดังกันหน่อยดีกว่าครับ เรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองครับหลังจากที่ Ubisoft ประกาศเปิดตัววิดีโอเกมตระกูล Assassin's Creed ล่าสุดครับ Assassin's Creed ขอไปเล่าเรื่องที่ประเทศญี่ปุ่นสมัยเซนโงคุมาแบบนี้ผู้ชมก็เฮดิครับแต่ว่าเฮได้แป๊บเดียวฮะพอเห็นข้อมูลสำคัญนั่นก็คือตัวเอกของเกมอย่างซาสึเกะและก็นางเอกนารูโตะทุย
กวนตีนขมับแม่ง
ขออภัยไม่ใช่ครับ ตัวเอกของเกมอย่างยาสึเกะเนี่ยนะฮะบางคนไม่ชอบครับทำให้ตัว trailer ที่ปล่อยออกมาแล้วมีคนดูหลายล้านเนี่ยนะฮะมียอด dislike มากมายมหาศาลเหลือเกิน เพราะว่าตัวละครเอกที่เป็นผู้ชายครับกลับเป็นคนผิวดำซะอย่างนั้นนะฮะเป็นแอฟโฟรซามูไรที่เคยทำมาฮะหลายๆคนไม่พอใจครับโดยเฉพาะคนญี่ปุ่น ขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งฮะก็บอกว่าอ่ะนายยาสึเกะเนี่ยเป็นนักรบของญี่ปุ่นมีตัวตนจริงๆ ยกตัวอย่างข้อมูลตัวนี้เรายกมาจากเพจ Ubisoft ประเทศไทยเลยทำดีมากๆฮะทำข้อมูลมาให้อ่านเลย เขาบอกว่ายาสึเกะเป็นใครครับ จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์มีความเป็นไปได้ว่ายาสึเกะคือชายชาวแอฟริกันรายแรกๆที่ได้เดินทางมายังประเทศญี่ปุ่น เรื่องราวของเขาหลายอย่างยังคงเป็นปริศนา แม้กระทั่งชื่อก่อนจะถูกเรียกว่ายาสึเกะก็ไม่มีใครล่วงรู้ ข้อมูลที่เราทราบเกี่ยวกับบุคคลนี้ส่วนมากได้จากบันทึกของเหล่ามิชชันนารีคนที่ไปเผยแพร่ศาสนานั่นแหละฮะในบันทึกประจำปีเกี่ยวกับญี่ปุ่นของเยซูอิตชื่อหลุยส์ฟรอยบันทึกไว้ว่าโอดะโนบุนากะต้องการที่จะเห็นชายผิวดำคนนี้บ้าง เมื่อได้เห็นตัวจริงในครั้งแรกไดเมียวโนบุนากะผู้ทรงอำนาจ ถึงขนาดไม่เชื่อว่าสีผิวของยาสึเกะเนี่ยคือสีผิวธรรมชาติของมนุษย์จริง ๆ อย่างไรก็ตามด้วยรูปร่างใหญ่โตแข็งแรงฮะตามลักษณะของชาวแอฟริกันนะฮะก็ทำให้ยาสึเกะได้เป็นผู้คอยติดตามรับใช้โอดะโนบุนากะในการปฏิบัติภารกิจการทำงานต่างๆ และเขาจะดูเป็นคนโปรดของเจ้านายด้วย เพราะมีการบันทึกว่าเขาได้รับอนุญาตให้ตระเวนไปทั่วเมืองพร้อมผู้ติดตาม แต่ยังไม่มีการยืนยันแน่ชัดว่ายาสุเกะได้รับความไว้วางใจถึงขั้นเป็นซามูไรจริงหรือไม่ฮะซามูไรนี่ก็คือต้องเป็นคนที่ไม่ใช่จะเป็นกันได้ง่ายๆนะก็ต้องมีการแบบได้รับการยอมรับพอสมควรเหมือนอัศวินของฝั่งอังกฤษเลยทีเดียวฮะนั่นจึงทำให้ทีมพัฒนาเกม Assassin's Creed มีโอกาสในการสร้างสรรค์เรื่องราวที่ยังไม่มีใครพูดถึงเกี่ยวกับยาสึเกะเช่นจะเกิดอะไรขึ้นถ้ายาสึเกะเกิดตั้งคำถามว่าสิ่งที่เขาทำงานรับใช้ให้กับโอดะโนบุนากะเป็นเรื่องที่ถูกต้องหรือไม่พูดง่ายๆก็คือเอ้ยเขาไม่ได้ทำแบบมั่วซั่วรั่วเต๋งนะฮะคือไปจับเอาอะไรที่มันมีหลักฐานความเป็นไปได้อยู่ อย่างไรก็ตามครับก็มีอินฟลูเอนเซอร์และก็สตรีมเมอร์คนหนึ่งนะนั่นก็คือคุณ Asmongold ครับเขาออกมาวิเคราะห์ว่าถึงแม้จะเป็นเกมดีแต่ราคามันสูงไม่ใช่น้อยครับเวอร์ชั่นที่ปกติถูกที่สุดเลยมีราคาสูงถึงประมาณ 70 ดอลลาร์ โดยขณะที่ราคาของเกมเวอร์ชันสูงสุดครับแบบ edition พิเศษนะฮะอยู่ที่ประมาณ 129.99 เหรียญหรือประมาณ 130 เหรียญนั่นแหละไอ้ตรงนี้แหละฮะที่ Asmongold มองว่า Ubisoft ผู้พัฒนาเกมเนี่ยพยายามเบี่ยงเบนประเด็นไงให้คนไปสนใจดราม่าดีกว่ามาสนใจเรื่องราคาไง ไม่รู้ว่าอ่านเกมขาดหรือเปล่า แต่ก็เป็นความคิดเห็นที่แปลกดีนะ แล้วก็น่าสนใจดีเหมือนกันอาจเป็นไปได้ ปิดท้ายวันนี้ด้วยข่าวลือฮะว่าเกมใหม่ของค่าย Valve กำลังจะมาแล้วครับ โดยเกมดังกล่าวมีชื่อชั่วคราวว่า Deadlock ฮะไม่ใช่ตัวละครของเกม Valorant เกมคู่ปรับนะ แต่เป็น Deadlock ที่เป็นเกมยิงมุมมองบุคคลที่3ฮะคือแบ่งเลนด้วยเหมือนเกม MOBA มีคุณลักษณะที่น่าสนใจหลายอย่างว่าจะเอามาจาก Dota 2 ครับ เช่นการ Last Shot Creep และก็มีการแบ่งเลนครับเป็น 4 เลนครับให้แบ่ง role ตำแหน่งกัน มีการป้องกันป้อมครับ และก็มีการตีป้อมเพื่อชัยชนะแหมฟังแล้วก็น่าสนใจพูดง่ายๆเหมือนเกม MOBA ที่เป็นมุมมองบุคคลที่ 3 เลย อย่างไรก็ตามหลายคนก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะ แล้วก็รู้แกวของค่ายเกมค่ายนี้เขาดีแหละฮะว่าไอ้เกมที่มันมีอยู่ในมืออย่างเกมแบบ Artifact อย่างเงี้ยเกมแนว Auto Battler อย่าง Auto Chess เนี่ยกำลังดัง ก็มีเกม Dota 2 Underlords ตัวนี้ระบบน่าสนใจอะไรก็น่าสนใจไปหมด แต่พี่แกก็ไม่ทำครับ กลายเป็นเกมตายไปแล้วฮะพูดง่ายๆ สรุปเลยแล้วกันครับ คือถ้าเป็นค่ายเกมที่เรารักทำเกมใหม่ที่แบบเอ้ยคอนเซปต์โคตรดี ดูมีอนาคตและก็ดูน่าสนใจ ใครๆก็คงดีใจใช่ไหมล่ะยกเว้นแฟนเกมค่าย Valve ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ ก็คงพูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่าโอกาสรอดน้อยมาก <laughs> และนี่ก็คือเรื่องราวอัปเดตประจำสัปดาห์นี้นะ อย่าลืมนะถ้าชื่นชอบรายการในแนวนี้กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง แจ้งเตือนถือว่าเป็นขวัญและกำลังใจให้ทีมงานทุกคนสำหรับวันนี้แวดวงอัปเดตข่าวประจำสัปดาห์ก็ขอลาไปก่อนฮะกับผมแอดมินพังก็จบหน้าที่การรายงานข่าวเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ